สวัสดีค่ะ มาสวัสดีกันยามเย็นนะคะ พามาดูชมพู่หยกขาวนะคะ นี่เลย พวงเบลิ่มเลย หยก หยกขาวนะคะ หยกขาว หยกเขียว ดาฮาลีนะคะ ตอนนี้มีหลักๆอยู่ สามสี่ สายพันธุ์ เออ เพชรบุญบันดาลนะคะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ดกนะคะ นี่ลูกนี้เหมือนจะแก่ แต่ยังไม่แก่เท่าไหร่ ด้านบนกินหลายรอบแล้วนะคะ นี่รอบนี้ติดไม่ค่อยได้บำรุงอ่ะ ลูกมันก็เลยเล็กหน่อย เดี๋ยวให้ลูกแก่เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ หวานละมุน อืม อร่อย นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูอีกต้นหนึ่ง ห่อไว้ ห่อไว้แล้วนะคะ เห็นมันติดลูกอยู่ข้างล่าง เดี๋ยว เดี๋ยวก็รู้แล้วว่ามันเป็นพันธุ์อะไรนะคะ <laughs> ซื้อมาปลูกไว้นานแล้ว นี่นะคะ ทรงเป็นทรงยาวๆ เดี๋ยวตามหาชื่อก่อนนะคะ ติดรุ่นแรกนะคะ ติดรุ่นแรก ดูบางๆตาอยู่นะ ยังไม่ค่อยติดเยอะ อันนี้เปิ้ลยังไม่ได้ ยังไม่ได้เสียบนะคะ และยังไม่ได้เสียบไม่ได้อะไรเลย ดูก่อนนะคะ ว่ามันเหมือนที่เราซื้อมาไหม นี่นะคะแต่กินแล้วก็กรอบดีนะคะ กรอบดีหวาน หวานกรอบ นี่นะคะ อันนี้ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอรีวิวนะคะ รอรีวิว ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงอ่ะ แต่ชอบว่ามันหวานอยู่แล้วค่ะ พวกเนี้ย หยกขาว หยกเขียวหวานนะคะ หวานเจี๊ยบ อันนี้เป็นหยกเขียว เต็มต้นเลยค่ะ ติดรุ่นสอง รุ่นแรกมันติดแค่ไม่กี่ลูกเองนะคะ ลูกมันไม่ค่อยสมบูรณ์อะ จะทำรีวิวโชว์ แต่ก็มันไม่สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวรอให้มันติดรุ่นต่อไปก่อนนะคะ ให้ลูกมันโตกว่านี้ อื้อหือ หวานเจี๊ยบเลยอะ ขนาดไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะ เนื้อข้างในเขียวๆ ไม่มีเม็ด หวานเวอร์ นี่นะคะ หวานเจี๊ยบเลย หวานมาก <laughs> เดี๋ยวรอรอลูกสวยๆเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ก็ มาเดินดูชมพู่นะคะ หยกขาวหยกเขียว สำหรับวิดีโอนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมค่ะ